สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะ มาพูดคุยกันเรื่องหนึ่งนะผมก็รู้ว่า เป็นสิ่งที่ เพื่อนๆทุกคนต้องการนะครับ สิ่งที่จะพูดคุยกันวันนี้คือการหาการ์ดไฮด้านะครับการหาการ์ดไฮด้านั่นเองนะ ซึ่ง เราสามารถ ได้การ์ดฟรีนะครับ ขอย้ำว่าได้ฟรี1ใบนะตั้ง1ใบเนี่ย ราคาของฟรีตอนนี้ก็ประมาณกี่ล้านล่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ไปตรวจสอบกัน แต่ขอย้ำว่าได้ฟรีจริงๆนะ การได้ฟรีนั้นได้อย่างไรเรามาดูกันนะครับ เรามาดูวิธีการหาการ์ดไฮด้ากันนะครับ วิธีการหานั่นก็คือ เราจะต้องผ่านรอยแยกใหม่นะครับ รอยแยกใหม่ นะก็คือทำภารกิจ ให้ครบถ้วนนะ รอยแยกในโมล็อกนะครับรอยแยกโมล็อกระดับเลเวล60นะ ก็เราต้องผ่านภารกิจนะครับทำภารกิจให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปทำกันนะ ลงรอยแยกกันนะครับ เราเข้ามาในรอยแยกโมล็อกแล้วนะ ทีนี้เราก็ต้องกำจัด monster อะไรให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ผ่านรอยแยกนี้ไป บอสของรอยแยกโมล็อกนะครับก็จะเป็นซาตานโมล็อกนะ กำจัดซาตานโมล็อกจบเราก็ผ่านละนะครับ จากนั้นก็เปิดหีบสมบัติ เมื่อผ่านภารกิจทั้งหมดแล้วนะครับผ่านภารกิจทั้งหมดแล้วเราก็มากดรับรางวัลนะครับได้ที่คำสั่งตรงรูปภาพตรงนี้นะ นี่นะครับนี่มันก็จะมีรางวัลนะครับผ่านภารกิจรอยแยกนะ ผ่าน1ครั้งผ่าน3ครั้งนะครับแล้วก็กำจัดบอสนะ นี่ ดูภารกิจอันแรกนะครับนี่จะมีการ์ดไฮด้ามาเมื่อเราผ่านภารกิจแล้วเราก็กดรับได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวยืนยันก่อนนะว่าได้มาจริงๆนี่นะครับ การ์ดไฮด้าฟรีๆ1ใบนะ แถมมีคุณสมบัติปลดล็อกให้ด้วยนะฝากสมุดอีกนะครับ คุ้มค่าขนาดไหนนะ กับการได้ฟรีตั้ง1ใบเนี่ย นะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ นะครับสามารถติดตามได้ ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram และ Twitter นะครับใครสะดวกติดตามตรงไหนก็สามารถติดตามกันได้นะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ